ขับผ่านจังเลยเว้ยวันนี้ผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผมเองบนเลฟสตูดิโอเองครับ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อัด <laughs> เหมือนเดิมเลยครับ ทำคลิปไปไรกูต้องมีการอัดทำหลายรอบ แต่หนักกว่า Free Fire นะรอบสี่ แม่งเอ้ยเน็ตเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กระตุกจังเลยไอ้เหี้ย โอ้ยอัดเกมไปเลยปัญหาทุกทีวันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟเดอะไฮวันนี้ก็จะมาเล่นโหมดฆาตกรเย้ฮูว้าว ว้าว เหนื่อย อัดรอบสี่แล้วเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเราไปดูกันเลยดีกว่า ว้าวฆาตกร ถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นกับเพื่อนนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และก็คอมเมนต์กันมานะครับผมส่วนถ้าอยากให้เล่นเอาชีวิตรอดน่ะ กดไลค์มากันเลยนะกดไลค์เลยกดรัวๆเลย มันไม่มีคนกดหรอกเชื่อกูดิ <laughs> Innocent มาถามว่าทำไมผมถึงใช้ skin ของอิจิกิจังนะครับก็เพราะว่า ผมเนี่ย ไปอ่านมังงะนะฮะแล้วก็ไปเจอตอนหนึ่งที่นางใส่ชุดว่ายน้ำบอกเลยมิคุตกอันดับ ว่าไม่เรารักนางทั้ง5คน โหใครที่ดูกูก็รู้หมดเลยว่า ใครที่ดูช่องกูก็รู้เลยว่ากูรักพวกเธอแค่ไหนเนี่ย ดูสิข้างใครนางแค่ไหนดูมุมใส่ ขณะที่อาจยังไป โอ้ no no surprise motherfucker hey why นี่คน มันทำเหี้ยอะไรกัน อ๋อเจรจากันใช่ไหมอเล็กกำลังเจรจากับไอ้หมอนั่นเว้ย มันเปิดโปงเว้ย เฮ้ยไอ้หนุ่ม จะเปิดโปงยังไม่ได้นะไม่หนุกเฮ้ย โอ้โหเป็นเพื่อนกับฆาตกร กิ๊ดแม่ ใครก็ได้หยิบธนูมาฆ่ามันที เกมมันจะจบช้า ขอบคุณมาก ขอบคุณ กูติดปะเนี่ย ออนฆาตกรออนเว้ยออน โอ้โหกูว่าตาต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นกูก็ได้นะ ดูดิ murder 9.9 เย็ดแม่กูไม่อยากเป็นนะ ถ้าตาต่อไปกูเป็นนี่กูบอกเลยว่า เฮ้ยโอ้โห ถ้ากูเป็นด่านนี้นะ กูตายก็ได้ไอ้เหี้ยมันด่านใหญ่ไม่ใช่กู ต้องไม่ใช่ โอ้ดิกูนี่มันกูจะเป็นแล้ว อิจิกิจัง อิจิกิจังเธอกังวลไหมกับสิ่งที่เธอนั้นจะเป็น murder กังวลป่ะถ้าเธอเป็นด่านนี้ ใช่เธอบอกใช่ เหงา <laughs> กักกันอยู่บ้านนะแม่งโคตรเหงาเลยอยู่บ้านแม่งโคตรเหงาเลย ถ้าเกิดว่ามีกระตุกเนี่ยแบบตัวละครทุกคนแม่งกระตุกเนี่ยกูขออภัยเลยนะผู้ชมฮะ เพราะว่าที่กูอัดรอบสี่ก็เพราะมันนี่แหละไอเน็ตเหี้ย เอ้ยกู เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย มึงดูความกระตุกนี่สิ ว้าว อุ้ย <laughs> เปล่ากูระแวง มันคืออะไรวะ เครื่องดื่มชูกำลังใช้5คอย <laughs> คือชูกำลังเฟล เก็บไม่ทันมันอีกอะไรเนี่ย อิซิกิจัง จะบอกว่านางว่า เกิดการตีกันเกิดขึ้น เกิดการตีกัน ตรงนี้ด้วย แสดงว่าฆาตกรนั้นต้องอยู่ไม่ไกล เอาไอ้เน็ตโอ้ยไอ้เน็ตเหี้ยเอ้ย มันน่าแปลกที่ว่าฆาตกร มันน่าแปลกที่ว่าฆาตกรเนี่ยทำไมมันไม่ฆ่ามันฆ่าไปคนเดียวเอง เปล่าหรอกมายืนตรงนี้เฉยไม่มีหรอก มันน่าสงสัยจริงๆ อุ้ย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 มันนี่เองมันนี่เอง <laughs> ใช่ไหมพวกต้องเป็นมันอ่ะ ต้องเป็นมันอ่ะยังไงก็มันอ่ะ วิ่งอีดีจังวิ่งเร็วเร็ว ได้ธนูตอนไหนวะกูยังเก็บไปถึง10เลยนะเว้ย หรือว่ากูได้สืบเชื้อสายของเชอริฟ เออ <laughs> ว้าวว้าวกูทำได้ไหมเพื่อน อิซึกิจัง <laughs> อิซึกิจังลูก เก่งจริงเลยกู นี่มันเซนสึอย่าบอกว่านายเปลี่ยนจากฆ่าศูนย์มาฆาตกรแล้วเหรอเซนสึ นายไม่ฆ่าศูนย์ต่อเหรอ ฉันได้ข่าวว่าตอนที่200นี่ดราม่ากันยาวเลยนะอุ้ย ด่านอวกาศซะด้วย ตื่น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  ไม่เป็นหรอกกูไม่อยากเล่นอยู่แล้วไม่อยากเป็นอยู่แล้ว ถ้ากูเป็นนะกูขอเล่นกับเพื่อนดีกว่า มันสนุกดี ก็อย่าลืมนะใครที่ใครเล่นกับเพื่อนนะก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กันเยอะๆเลย ส่วนชีวิตรอดแล้วกูคิดอีกทีนึงเพราะว่ากูทำการ์ตูนทำเวลามันนานนะ แค่วาดรูปลงคลิปเนี่ยก็นานเพราะเราทำการ์ตูนในหน้าไม่เก็ตแม่ เฮ้ยแล้วกูอยากเล่นว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พร้อมแล้วพร้อมทำงานทำงาน สายพร้อมสายพร้อมเอ้ยนักบินข้างบนเป็นไรบ้างฮัลโหล พร้อมใช่ไหมพร้อมใช่ไหมพร้อมเป็นไงครับพร้อมพร้อมพร้อม <laughs> โคตรเหงาเลยกูว่าถ้ากูเล่นอย่างเงี้ยกูว่ามีวูบอ่ะ โคตรเหงาอ่ะ เอาละกูแค่ระแวง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เป็นไงบ้าง เสียงแป้นพิมพ์เป็นอย่างนี้เหรอวะ กอกแคกกอกแคก แหลกเหลือเกิน เฮ้ยมีสีม่วงด้วยมีสีม่วงด้วย Mayday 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 come back you come back come back ข้างบนเป็นไงบ้าง1 2 3 4ตอบกลับด้วยตอบกลับด้วย โอ๊ย โอ๊ย เป็นไงล่ะตอบกลับด้วย โหด่านนี้อิดแม่ หี กูไม่เลยเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ย เคยตายอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ยโอ๊ย แจ่มแจ๊ อะไรวะเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย น่าฮีจริงๆเลยพวกมึงนี่ โอ้ murder 19โอ้ murder 17เลยโอ้ไม่เอานะ กูไม่อยากเป็นนะเฟย ไม่ใช่กู ตาต่อไปต้องไม่ใช่กูเอาอากาศอีกแล้ว โอ้ไม่ได้เป็นโอ้โล่งใจ เฮ้ยเมื่อกี้กูเกือบเล่นต่อแล้ว ไม่เอาละตานี้เราจะไม่เล่น <laughs> เป็นไงล่ะไม่ได้ไม่ได้ มีเหตุ เอ้ยมันตีกันแล้วอะ โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ได้เป็นใช่ไหม แหมคนเรามันก็ต้องมีระแวงบ้าง ไอ้เช่นนั้นตกใจหมด หวัดดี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  ใครตีวะ สักนิดหน่อยคงไม่เป็นไร สัก เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้า ฮานาโกะคุงปะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไพ่ <laughs> เด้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 ฆาตกรมันอยู่หลังกู จุกจุก จุก จุก จุกหนีฆาตกรหลังกูเพื่อนฆาตกรอยู่หลังกูอย่าตามมา มันต้องตามกูอยู่แน่เลย <laughs> อย่าฆ่ากูเลย เออ ฮีโร่ นี่มัน is my hero ว้าว my hero มันวิ่งไล่ตามหลังกูมาเลยเมื่อกี้ ฮะไม่ได้แดกกูหรอกไอ้คุณผู้หญิงไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกู ว้าว ตาสุดท้ายแล้วครับนะครับคุณผู้ชมฮะตานี้จะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าผมนั้นไม่อยากอัดไปนานกว่านี้ตอนแรกคุณนึกว่าอัดได้ไม่เกินไง อัดได้ไม่เกินพวก10 นาที8 นาทีอย่างเงี้ยเพราะว่ากูเคยอัดเกิน10 นาทีแล้วมันไม่ได้ไงแต่ตอนนี้มันได้แล้วไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อ้าวเย็ดแหม่ คุยเอ้ยกูอยากเล่นเป็น murder มึงเข้าใจว่ามันเล่นยากเว้ย การที่จะเล่นเป็น murder เนี่ยแล้วมึงดูเน็ตกู ไอ้เหี้ย โอ้ตายแล้ว กูอยากเล่นกับเพื่อน murder อ่ะ คือไม่อยากเล่นตรงนี้ ไม่เป็นไร ใช้สัญชาตญาณในการตีมั่ว แต่มันเล่นยาก เอ๊ะทำไมมันตีไม่ได้ โอ้โหชัดเลย เน็ตไอ้เหี้ยมึงกลับมา ฉันหวังว่าไม่มีใครแล้วนะ โอ้หวัดดีหวัดดีหวัดดี คือ มันไม่เนียนอ่ะอู้อู้อู้ สปราย <laughs> แตกไปสิ อิจิกิจักไม่เป็นนะโซโล นี่นายเป็นหรือเปล่า สบายใจได้ฆ่า3 คน รู้สึกโล่งอก เราต้องตามหาในพื้นที่ที่มันมีที่ซ่อนได้ ห้องมี เอ๊ะกูเพิ่งมาห้องนี้เนี่ย เหลือ11 คนน่ะ มันเหลือ11เราควรทำยังไงดี โอ้โห เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย อี เจ็ดแปด โอ้ยได้ฆ่าคนละโล่งใจถึงตอนแรกบอกจะอยากไปเป็นก็เถอะที่กูโล่งใจเพราะว่ากูยังฆ่าได้ไงอย่างน้อยก็ไม่ตายโง่ๆแบบเสียเปล่าๆหรอก8 คนอะแล้วอีก8 คนไปไหน เฮ้ยเอ้ย สัตว์ เย็ดแม่ <laughs> ตายแบบเสียเปล่ามากอะ <laughs> คือแบบ คือวิ่งก็โง่อยู่แล้วก็มาตายอะมา <laughs> ส่วนวาดรูปเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงว่าผมจะได้วาดไหมนะเพราะว่าผม พูดไงดี ผมทำการ์ตูนด้วยทำลงเว็บตูนนะมันก็จะช้าๆหน่อย มันก็มีเวลาแหละแต่ว่า ผม ว่าขี้เกียจ พูดง่ายๆคือขี้เกียจท่านคิริท่านซีโอถ้าเกิดว่าท่านดูคลิปนี้อยู่บอกเลยรู้ว่าผมยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เริ่มต่อเลยหลังจากที่วาดไปแล้วแต่ลงสียังไม่ได้ลงเลย วาดได้ถึงแค่ 1.1 1/0.5 ของเรื่อง ผมขอโทษนะท่านซีโอ ถ้าท่านดูคลิปนี้อยู่ผมขอโทษเลย เอ้ยวันนี้เราจะกินอะไรดีเนี่ย อ้าวไอ้สัตว์ โอเคนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไม่จะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม เมื่อกี้กูตายไงกูยังไม่รู้เรื่องเลยนะสำหรับใคร ส่วนเรื่องวาดรูปอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาลงเองนะครับลงอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้ผมทำการ์ตูนอยู่นะมันก็จะช้าๆหน่อย เปล่าหรอกขี้เกียจ โอเควันนี้ไม่มีอะไรจะฝากละ ก็ไปแล้วนะครับบายครับผม